สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมเอลวิสครับ วันนี้มาเป็นนายพิธีที่สโมสรตำรวจน้ำดัมเมอร์นายครับ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้วันดีเป็นสีวันเป็นวันมงคลเรื่องมงคลชัย วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ที่นี่คือสโมสรตำรวจน้ำดัมเมอร์นายนะครับ พิธีมงคลสมรสพิธีแรกคือพิธีสงฆ์คู่บ่าวสาวก็จะได้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันทำกุศลร่วมกัน พระคุณเจ้าทั้งเก้ารูปก็จะเจริญพระพุทธมนต์ประสิทธิ์ประสาทพรเป็นสิริมงคลแก่คู่บ่าวสาว ขอเริ่มพิธีสงฆ์เลยครับลำดับแรกครับ เชิญคู่บ่าวสาว จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเชิญที่โต๊ะหมู่ครับกราบพร้อมกันช้าๆสวยๆ
สัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภว
เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และครอบครัว ตลอดกาลนานเทอญ เชิญผู้บ่าวสาว ยกข้าพระพุทธเจ้าถวายเป็นพุทธบูชาครับ ที่โต๊ะหมู่ครับ ถวายข้าพระพุทธ ยกขึ้นถวายเป็นพุทธบูชา ยกครับ ต่อด้วยประเคนถวายภัตตาหารจตุปัจจัยไทยธรรมแก่พระสงฆ์
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวัมเมวะอิโตทินังเปตานัง
ตอนนี้นะครับพิธีสงฆ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พระคุณเจ้าท่านมีเมตตาเดินทางมาเจริญพระพุทธมนต์ปฏิปสาทพรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่คู่บ่าวสาวและทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เสร็จพิธีสงฆ์แล้วพระคุณเจ้าเดินทางกลับแล้วครับ